สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เอฟ ซี คุณครูแมวเหมียวนะคะ มือนี้กะโอ้ยวันเสาร์นะคะที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณครูแมวเหมียวมาโรงเรียนนะคะมาโรงเรียนมาทำการสอนมือนี้สอนชดเชยกำลังจะไปสอนก็เลยอ่าแวะทักทายพ่อพ่อแม่แม่นำกันสักก่อนเนาะค่ะว่าอ่ามือนี้เบาเรื่องหมอลำม่วนๆเป็นแบบใดนะคะก็ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะได้ได้พักผ่อนได้พักผ่อนเนาะได้กลับบ้านเมืองศรีสะเกษนะคะอ่าลาแฟนๆ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่กลับไปบ้านสะก่อนเนาะค่ะถือว่าไปธุระส่วนตัวแล้วก็ถือโอกาสพักผ่อนนำเนาะก็ดีใจนำน้องหลังจากที่แสดงมาดนมานานแล้วเนาะค่ะแสดงมาอ่าจนกระทั่งแบบเออบ่ได้พักได้ผ่อนว่าง่ายๆเจ็บไข้ได้ป่วยก็อ่าออกจากโรงพยาบาลก็คือกระโดดขึ้นบนเวทีที่เขาเห็นเนาะก็ให้กำลังใจเด้อก็ถือโอกาสนี้กลับบ้านไปเยี่ยมบ้านแล้วก็ได้พักผ่อนไปนำเนาะรีแลกซ์ส่วนตัวพ่อพ่อแม่ก็สิคิดฮอดก็ติดตามเพิ่นในทางช่อง YouTube ที่ทางพ่อทางแม่เพิ่นนะคะได้ได้ถ่ายทำให้เฮาเบิ่งนะคะอ่าก็ดีใจนำเพิ่นคุณครูแม่เหมียวก็ อ่าได้เบิ่งเนาะเคลื่อนความเคลื่อนไหวของวงสาวน้อยตั้งแต่การแสดงอ่าของการซ้อมนะคะการซ้อมของแดนเซอร์นะคะก็ไปเบิ่งน้องเบียร์ไลฟ์สดกับทีมงานน้องๆแดนเซอร์ก็เห็นแต่ละคนก็น่ารักน่ารักได้มีลีลาท่าทาง อ่าที่ยังก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองขี้เล่นเนาะเพราะว่าเขาเป็นวัยรุ่นนะคะน้องเบียร์ก็จะมี มีหมู่เนาะค่ะมีหมู่ในการเต้นในการแดนเซอร์กะถ้าเบิ่งถ้าติดตามว่าสิอลังการส่ำใดเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะอ่ะครูเอียวครูเอียวสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ก็เป็นคุณครูดนตรีเด้อเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกันเนาะเนาะค่ะเนาะครูเอียวเนาะ ฝากติดตามผลงานเด้อครูเอียวเด้อกะช่วงนี้กะคุณครูกำลังทักทายกันเนาะค่ะกะ อ่าสำหรับน้องมานะนะคะมือนี้วันที่สองแล้วอีกสองมือนะคะสามสี่อีกสองมือก็จะถ่ายทำ เอ็ม วี สกลนครแดดแจ้งแวงนะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ก็บ่ต้องห่วงว่ายานมันแฉะยานมันจืดตอนนี้ก็บรรยากาศดีมือนี้ฝนบ่ตกเลยค่ะสงสัยจะฟ้าฝนสิเป็นใจให้การทำงานการถ่ายทำ เอ็ม วี ลุล่วงไปด้วยดีเนาะค่ะเนาะก็ให้กำลังใจน้องมานะให้ทุกอย่างอ่าดำเนินการไปได้อย่าง ได้อย่างก็อย่างสบายๆนะคะโล่งปลอดภัยแล้วก็ ออก ผลงานมาได้อย่างดีๆนะคะพออกพอใจให้กับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ก็อย่ารุ่นหลายนะคะ <laughs> ให้กำลังใจน้องไปนำกันแหละเนาะค่ะเนาะแล้วก็ให้ยังก็อย่างยังก็บ่ว่าจะเป็นแดนเซอร์บ่ว่าจะเป็นนักร้องหลายๆคนน้องชมพู่เนาะค่ะเมื่อวานนี้ก็เข้าห้องอัดนะคะกับผลออกมาก็สิเฮ็ดให้เฮาได้สะเดิดคักๆกันเนาะ ดีใจนำทุกผู้ทุกคนนะคะที่มีโอกาสได้สร้างสรรค์ผลงานให้ เอฟ ซี เห็นน้องชมพู่กับน้องเพชรพลอยเนาะค่ะที่เพิ่น อ่ายังก็เสดิร์ดบนเวทีก็โอ้ยพอใจเด้อคนอีหยังจะแม่นมาแสดงได้ถืออกถือใจผู้ชมได้คักแท้เนาะค่ะทั้งเต้นทั้งเด้งเนาะบอกง่ายๆเนาะทั้งเสียงห้องนะคะม่วนถือใจพ่อพ่อแม่แม่ก็ ถูกใจคือกันเนาะค่ะ ทุกคนก็กำลังเริ่มพัฒนาเจ้าของพัฒนาตนเอง เพราะฉะนั้นฤดูกาลหน้านี่เนาะค่ะเฮาก็จะเห็นแล้วเนาะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ต้องติดอันดับอันดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ คุณครูว่าจังซั่นได้ อันนี้คือสิ่งที่เฮาอ่าตั้งให้เนาะค่ะตั้งให้แล้วก็ รายการทีวีต่างๆก็มาจองโตจองคิวน้องอุ๋งอิ๋งแม่นบ่คะเพื่อที่อยากจะให้ออกรายการสร้างเรตติ้งให้ทางช่องทางรายการ เพราะฉะนั้นก็นี่คือมิติใหม่ของวงการหมอลำที่เฮาบ่เคยเห็นมาก่อนในสมัยตะกี้อ่าดาราเพิ่นก็สิบ่ฮู้จักและหมอลำคู่มื้อนี้ดาราก็ต้องลงมาหาหมอลำได้ เอาหมอลำน้องใหม่อย่างเช่นอ่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ให้เป็นดาวรุ่งซุปเปอร์สตาร์นะคะ เอาออกรายการใดกระดังกระปัง ทางเวิร์กพอยต์นี่คือจองคิวกันเลย แม้กระทั่งพี่บอลนี่ก็ต้องตามมาหาน้องว่าเป็นจังไดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นจังไดอุ๋งอิ๋งจึงมี เอฟ ซี มาชื่นชมหลาย ซึ่งเพิ่นก็มาเบิ่งแล้วเนาะค่ะว่าเป็นเพราะหยังหนึ่งเสียงเพลงที่เสียงก็ที่ฮ้องออกมาม่วนการ entertain บนเวทีความน่ารักความสดใสของน้อง ซึ่งทุกคนต้องยอมรับณมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาเว้ากันม่วนๆความรู้สึกดีๆให้กำลังใจสุขคนในการเบิ่งหมอลำแล้วก็ให้กำลังใจอ่าน้องมานะนะคะน้องโซเฟียหรือว่านักแสดงสุผู้สุคนได้สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ให้น้องอิงได้กลับบ้านพักผ่อนสบายใจนะคะ แล้วพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีสุผู้สุคนค่ะ